ก็เลยถามต่อไปว่าเพราะอะไรเขาจึงร่ำรวยทำไมเขาจึงไม่มีลูกทำไมเขาจึงกินของที่ไม่อร่อยอร่อยใช้ของหยาบๆอย่างนั้น มันเป็นที่กรรม บางคนร่ำรวยแต่ไม่นุ่งดีไม่ห่มดีไม่กินดี เป็นน้ำบาปน้ำกรรมเขาเจ้าตัว บ่ดากบ่อยากจิตใจบ่อยากกิน พระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่าเขาร่ำรวยเพราะเขาให้ทาน พระปัจเจกพุทธเจ้าออกมาจากนิโรธสมาบัติ เขาเป็นลูกเศรษฐี เขาได้มาพบ เขาก็เลยนึกว่าเราไม่ได้เคยทำบุญทำทานไว้เลยเราควรจะทำทานกับนักบวชนี้บ้างเพื่อจะเป็นประโยชน์ ในขณะที่เขาเอาข้าวไปใส่บาตรให้ท่านเขาเหม็นสาบ เพราะท่านไม่ได้อาบน้ำมาหลายวันทั้งเหม็นสาบ เขาก็เลยรู้สึกรังเกียจ ให้ทานไปแล้วก็รู้สึกรังเกียจผู้รับ นอกจากนั้นก็รู้สึกเสียดาย น่าเสียดายข้าวน้ำของเรา น่าจะเอาไว้ให้ทาสกรรมกรของเราผู้ใช้แรงงานให้แก่เราได้กิน ดีกว่าให้นักบวชฟันเคลอะที่มีกลิ่นเหม็นสาบอย่างนี้ ท่านไม่ได้แปรงฟันฟันเคลอะ 6-7 วัน เรียกว่าปักกทันโตภาษาบาลีว่าอย่างนี้ปักกทันโตขี้แก้วไหล เหม็นสาบเสียดายเด้เอาไว้ให้คนใส่กินยังสิดีกว่าว่าซั่น ด้วยบุญอันนั้นแหละ แล้วต่อมาเมื่อเขามาเกิดเป็นมนุษย์ในชาตินี้ อานิสงส์อันยิ่งใหญ่ในการให้ทานแก่ผู้มีคุณาดิเรกผู้มีคุณอันอดิเรกผู้มีคุณธรรมเบื้องสูง เขาจึงร่ำรวย แต่เพราะจิตใจเขาไม่น้อมไปเพื่ออนุเคราะห์ เขาจึงไม่มีจิตใจน้อมไปเพื่อบริโภคทรัพย์อันโอฬารที่เขามี เพราะเขาให้ไปแล้วเขาเสียดายเขายังไม่ได้คิดอนุเคราะห์ท่าน เขาจึงเป็นเช่นนั้นเขาจึงต้องใช้รถคันเก่าๆเสื้อผ้าเก่าๆร่มคันเก่าๆกินข้าวกับน้ำส้มผัก ทำไมเขาจึงไม่มีลูก เพราะเขาปรารถนาทรัพย์ เขาอยู่กับพี่ชายสองคนทรัพย์สมบัติที่พ่อมีจะแบ่งให้เขาไม่มีลูกแล้วลูกชายเขามีลูกพี่ชายเขามีลูกคนหนึ่ง เขาก็หาอุบายฆ่าหลานเขาเสียเพื่อทรัพย์สมบัตินั้นจะรวมที่เขาคนเดียว ด้วยเหตุนั้นเขาเกิดมาชาตินี้เขาจึงไม่มีลูก เพราะกรรมอันนั้น พวกเราบางคนเกิดมาไม่มีลูกไปผสมเทียมก็ไม่เกิดผสมแท้ก็ไม่เป็นไม่ต้องไปผสมดอกนะมันเป็นที่บุญที่กรรม จงสั่งสมจงอบรมบุญไว้อย่างนี้ วันนี้ท่านทั้งหลายได้พากันมากระทำ เพื่อบูชาบุคคลผู้ฝึกตนเป็นคุณาดิเรกหาโอกาสอย่างนี้ได้ยากท่านจะรออีกเป็นเวลาอีกนานจึงจะมีผู้รับทานที่มีอินทรีย์สงบระงับผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมผู้ฝึกเนื้อฝึกตัวเนื้อนาบุญเช่นนี้ท่านอาจจะรอคอยอีกนานเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านมาเป็นเจ้าภาพ แม้ท่านอาจจะให้ของน้อยแต่คุณค่าทางจิตใจทั้งผู้ให้และผู้รับมันเปี่ยมล้น บุญกุศลอันนี้เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมน่ายินดีคงจะติดตามท่านไปในวันนี้ก็ได้ในชาตินี้ก็ได้หรือในชาติต่อไปก็ได้ ถ้าหากชาติก่อนๆท่านไม่ได้ทำบาปทำกรรมไว้ท่านทำแต่คุณงามความดี การมาทำบุญที่บริสุทธิ์อย่างนี้จะเป็นโอกาสที่ดูดเอาบุญเก่าให้มาผลิดอกออกผล ท่านเคยสังเกตเห็นไหมบางคนยิ่งทำบุญก็ยิ่งร่ำรวยแต่บางคนทำไปก็ยังยากยังจน ยิ่งทำก็ยิ่งจนเพราะเหตุว่ากรรมเก่าแต่ก่อนที่ท่านได้ทำไว้ มันมากแต่กรรมดีมาทำวันนี้ก็ยังพลอยใช้หนี้ใช้สินไปก่อน เมื่อเหลือจากนั้นแหละจึงจะให้ผลเพราะเหตุนั้นท่านไม่ต้องปรารถนาให้ถูกเลขถูกเบอร์ก็ได้ แต่สิ่งที่ท่านทำนี้ท่านจะปรารถนาหรือไม่ปรารถนาก็ตาม บุญกุศลนี้ย่อมติดตามท่านไป อุโพโลกวิชยะปฏิปันโนโหติบัดนี้ท่านทั้งหลายได้พากันประพฤติปฏิบัติอย่างชนิดที่เรียกว่าชนะโลกทั้งสองเป็นการสร้างเสบียงแห่งบุญเอาไว้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คนพาลและบัณฑิตนั้นแตกต่างกัน เมื่อได้ถืออัตภาพเป็นมนุษย์ ในโลกอันสมบูรณ์นี้แล้ว คนพาล และบัณฑิตทำไฉนจึงจะรู้ว่าเขาเป็นพาลและบัณฑิต คนพาลนั้นไม่ว่าจะนั่งอยู่ในที่ชุมนุม นั่งอยู่ใน ถนนในตรอกซอกซอย ไม่ว่าคนพาลจะนั่งอยู่ในท่าน้ำใน รัฐสภา คนพาลนั้นจะพูดจะคิด จะกระทำ ตั้งแต่สิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์แก่ตนเองแก่ผู้อื่น เขาจะคิดจะพูดจะทำตั้งแต่สิ่งที่จะเบียดเบียนตนเองและผู้อื่น เขาจะกระทำกรรมชั่วด้วยกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตนี้แลเป็นเครื่องบอกให้รู้ว่าเป็นคนพาล ส่วนบัณฑิตนั้นไม่ว่าเขาจะยากจะจนจะมั่งจะมีจะทุกข์จะยาก เขาจะนั่งอยู่ในถนนในตรอกซอกซอยในศาลาในท่าน้ำในรัฐสภา เขาจะพูดจะคิดจะทำ ตั้งแต่สิ่งที่จะเป็นประโยชน์แก่ตนเองแก่ผู้อื่นแก่สังคมแก่บ้านเมืองเพราะเหตุนั้นเราจึงรู้ว่าบัณฑิตและคนพาลแตกต่างกัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายคนพาลเหล่านั้นเมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์ถือกำเนิดเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ด้วยอินทรีย์ตาไม่บอดหูไม่หนวก สมบูรณ์แบบแต่เขาก็ทำบาปด้วยกายวาจาใจด้วยการฆ่าด้วยการลักด้วยการล่วงล้ำก้ำเกินสามีภรรยาของผู้อื่นด้วยการพูดปดหลอกลวงเพื่อเอาประโยชน์สำราบเพื่อเจอ เขาก็ทำกรรมชั่วด้วยกายวาจาใจส่วนบัณฑิตนั้นก็กระทำกรรมดีด้วยกายวาจาใจ เมื่อคนพาลเหล่านั้นแตกกายทำลายขันธ์กายัสสะเพทังปรัมมรณาทุกขติงโลกังอุปชติ เมื่อเขาแตกกายทำลายขันธ์ตายไปแล้วก็ไปสู่ทุกขติ ตกนรกหมกไหมด้วยผลกรรมอันนั้น เมื่อพ้นจากทุกขตินั้นแล้ว กรรมนั้นได้เบาบางลง คนพาลเหล่านั้นก็จะมาเกิด เป็นเหล่าสัตว์ที่กินหญ้าเป็นอาหาร กินคูถกินอุจจาระเป็นอาหาร คนพาลเหล่านั้นจะมาเกิดเป็นสัตว์ในที่มืดเช่นมอดเช่นตั๊กแตนไส้เดือน แก่เจ็บตายในที่มืดเกิดเป็นสัตว์ในของเน่าในของสกปรกเกิดเป็นสัตว์ในน้ำแก่เจ็บตายในน้ำเราสัตว์ที่กินหญ้ากินคูถเกิดในที่มืดที่สกปรกในน้ำในของเน่า ทั้งหลายนั้นที่แท้ก็คือวิญญาณของ คนพาล ที่แท้ก็คือคนพาลนี้เองที่กระทำกรรมบาปกรรมชั่วด้วยกายวาจาใจในโลกมนุษย์นี้เพราะเห็นแก่ปากแก่ท้องเพราะติดในรส ของอาหาร อันนี้จำเพาะลงไปอีกว่าเพราะติดในรสของอาหาร จึงต้องทำบาปด้วยปากและท้องแล้วก็มาเกิดเป็นสัตว์กินหญ้าบ้าง กินคูถกินอุจจาระบ้าง อันนี้กรรมเบาแล้วนะ พ้นจากนรกแล้วเพราะนรกนั้นหนักเต็มที่พ้นจากนรกกรรมนั้นเบาลงก็มาเกิดเป็นสัตว์เหล่านี้ สัตว์ในน้ำ สัตว์ในที่มืดสัตว์ในของเน่า อสูจิสมิงชายันติมียันติชียันติ สัตว์ที่เกิดในของเน่าแก่ในของเน่าตายในของเน่า ถ้าสมมติว่า ท่าน เอาน้ำใสๆ ใส่เข้าไปในแก้วอย่างนี้แก้วหนึ่งเป็นน้ำที่สะอาดบริสุทธิ์ แล้วท่านเอาน้ำอีกแก้วหนึ่ง ใส่ขี้เป็ดขี้ไก่ ขี้งัวขี้ควายของสกปรกใส่ปนไปน้ำอีกแก้วหนึ่งแล้วเอามาตั้ง รวมกันไว้เรียงกันไว้ ประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง จะมีตัวสัตว์ในน้ำสกปรก น้ำขี้ต้มขี้งัว ขี้เป็ดขี้ไก่ขี้หมูเอาใส่ไว้น้ำแก้วกับน้ำสะอาดอีกแก้วหนึ่งเอามาตั้งร่วมกัน 4-5 มื้อ 6-7 มื้อ ในน้ำสกปรกในน้ำที่มีของเน่าสิมีโตสัตว์น้อยๆยุบยิบยุบยิบยุบยิบเกิดขึ้น ส่วนน้ำที่สะอาดนี้ไม่ค่อยจะมีนอกจากมันจะมาไข่ใส่พวกยุงถ้าหน้าแล้งเนี่ยหายากที่มันจะเกิดได้ แต่ในน้ำสกปรกนั้นจะมีตัวสัตว์เกิดขึ้น ท่านจึงบอกว่าอสูจิสมิงชายันติชียันติมียันติ เกิดแก่เจ็บตายในของเน่า ทั้งหมดนี้คือ คนพาล ที่ได้ทำบาปเพราะปากและท้องพ้นจากนรกกรรมนั้นเบาบางแล้วจึงมาเกิดเป็นสัตว์เหล่านี้ อันได้เฮากินได้เฮา ปี่จีจืนลาบก่อยซ้อยแซมันบ่เนี่ยก็เป็นคนคือกันเพิ่นว่า เขามีกรรมมีบาป ทีนี้เมื่อกรรมนั้นเบาบางลง คนพาลนั้นพ้นจากการเป็นสัตว์เหล่านี้ ก็จะมาถือกำเนิดเป็นมนุษย์เมื่อยามคนพาลจะมาเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นคนพิกลพิการ ตาบอดหูหนวกเป็นคนง่อยเป็นคนขี้โรค เป็นคนทุกข์ยากลำบาก เราก็อาจจะเห็นไปในเมืองในคิวรถคิวรา บางคนตัวครึ่งหนึ่งอ้วนท้วนสมบูรณ์ข้างล่างลีบ ข้านไป ทักทิเทียไปน้ำเชี่ยวรถถือขันไปหาขอเงินขอทอง ลังคนตาบอดตาเจ้าลังคนเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์ ที่เป็นอัมพาตอัมพฤกษ์อะไรต่างๆก็ดีท่านกล่าวว่าเกิดมาจากผลกรรมอันเป็นบาปของคนพาลเมื่อพ้นจากการเกิดเป็นสัตว์มาเกิดเป็นคนกายวิปริตจิตวิปลาสตาบอดหูหนวกเป็นคนกระจอกง่อยเปลี้ยเสียขามิฉะนั้นก็เป็นคนขี้โรค พวกอัมพาตอัม แต่ก็เป็นคนอาภัพ รูปร่างอัปลักษณ์ไม่สวยสดงดงามเป็นคนมีผิวพรรณเศร้าหมองขี้ริ้วขี้เล เป็นคนทุกข์ยากขัดสน เป็นช่างจักสานเป็นพรานล่าเนื้อเทขยะอยากเยื่อมูลฝอย นอกจากนั้นก็เป็นคนขาดแคลนข้าวน้ำโภชนะอาหารยานพาหนะเป็นคนยากจน วนมาสู่กรรมบาป วนมาสู่กรรมอันลามกเวียนไปตกนรกอย่างเก่า ปาเปนะปาปังสังสันธมานาเอาบาปเก่าไปต่อเอาบาปใหม่ ผิดกับบัณฑิต บัณฑิตนั้นเมื่อแตกกายทำลายขันธ์เพราะการทำคุณงามความดีด้วยกายวาจาใจ ก็ไปเกิดบนสวรรค์นันทิโตเทวโลกสมิง โมทันติกามิกามิโนเพลิดเพลินในเทวโลกพลั่งพร้อมไปด้วยสิ่งที่เพลิดเพลินเจริญใจที่รักที่ปรารถนา เมื่อบุญเขาอ่อนตัวลง จากสวรรค์ ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นพระราชาบ้างเป็นคหบดีบ้างเป็นเศรษฐีบ้างเป็นคนร่ำรวยเป็นผู้มีรูปร่างสวยสดงดงามน่าทัศนา เป็นบุคคลผู้ไม่ขาดแคลนด้วยข้าวน้ำโภชนะอาหารยานพาหนะ ได้เป็นใหญ่เป็นโต อธิปัจจังปริวาโรได้เป็นใหญ่มีบริวารมากอย่างที่ ท่านได้เป็นสสเป็นผู้แทนราษฎรอย่างนี้นี่เรียกว่าอธิปัจจังได้เป็นใหญ่ได้เป็นใหญ่ปริวาโรมีบริวารมากสัพพเมเตนะลภติ สิ่งทั้งหมดนี้ได้รับเพราะผลแห่งบุญ เมื่อตนเองเป็นผู้ไม่ขาดแคลนด้วยข้าวน้ำโภชนะอาหารยานพาหนะไม่ขัดสน ก็ไม่เวียนวนมาสู่กรรมอันลามกบัณฑิตก็เวียนวนไปสู่กรรมอันเป็นกุศลวนขึ้นไปสวรรค์อีก ปุญเยนะปุญญังสังสันธมานามหภลาเขาสืบต่อบุญเก่านั้นด้วยบุญใหม่ของเขา สืบต่อบุญใหม่ด้วยบุญเก่าของเขาย่อมได้บุญนั้นอย่างใหญ่หลวง อย่างท่านที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่มีเงินมีทองเป็นคนร่ำรวย บางคนร่ำรวยแล้วก็ไม่เบื่อหน่ายในการที่จะให้ทานในการที่จะรักษาศีล บางคนที่มานั่งอยู่ในนี้ ที่มากินข้าววันละครั้งเดียวในภาชนะอันเดียวตามมีตามเกิดมาตื่นดึกดึกดึกลุกเช้าเช้ากับพระสงฆ์องค์เจ้าเจริญสมาธิภาวนา บางคนไม่ใช่คนจน มีเงินมีทองเป็น10 ล้านเป็นร้อยล้านก็มี แต่สมัครมาฝึกฝนอบรมนอกจากทานแล้วยังไม่อุ่นใจ ยังไม่มั่นใจ พยายามรักษาศีลพยายามเจริญสมาธิภาวนา อยู่ที่บ้านไม่อดอยากนอนอยู่ห้องแอร์ปรับอากาศอยากกินร้อนกดปุ่มอยากกินเย็นกดปุ่ม อยากกินอะไรก็ไม่อดอยากพูดกับลูกกับหลานอยู่เมืองนอกอเมริกายกหูคุย แต่บัดนี้ท่านเหล่านี้ มาฝึกตนเอาบุญเก่าที่มีอยู่นั้นมาต่อเอาบุญใหม่ ปุญเยนะปุญญังสังสันธมานา สืบต่อบุญด้วยบุญมหพลาโหติมหานิสังสาย่อมมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ อาตมาเชื่อว่าในนี้มีคนที่ร่ำรวยพอสมควร บางคนนั่งรถเบนซ์เอามาจอดไว้ แล้วมานั่ง อยู่กลางดินกินอยู่กลางพื้นดินแบบคนทุกข์คนยากวันละครั้งเดียว สิ่งที่ท่านเหล่านี้ทำนั้นคือท่านกำลังสืบต่อบุญด้วยบุญนั้นเป็นการกระทำของบัณฑิต ท่านไม่ได้อาลัยอาวรณ์กับความสุขสนุกสนานสะดวกสบายจาคะสลัดไว้ที่บ้านกองไว้ที่บ้าน อันนี้พระพุทธเจ้าว่าบัณฑิตนั้นย่อมสืบต่อบุญด้วยบุญ ส่วนคนพาลก็เอาบาปต่อบาป สิไปเฮ็ดยังอ่างแต่ถูกอ่างแต่ยาก อาตมาสังเกตนะ เราตื่นมาตีหนึ่งตีสองมานั่งสมาธิอย่างอยู่ที่วัดอาตมาก็เป็นวัดป่า บ้านอาตมาจะมีแต่พี่น้องไทยย่อ สกลนคร สกลแปลว่าทั้งหมด ภาษาบาลีนะสกลสกลังสกลังแปลว่าทั้งหมดทั้งหมดออน เป็นภาษาฝรั่งว่า on A W L on แปลว่าทั้งเบิด สกลนครแปลว่าเมืองที่มีหมดทุกสิ่งทุกอย่างและหลายแนว ภาษาคนกะหลายทั้งภูไทยกะเลิ่งหย่อโซสารพัดด้วย ศาสนาพุทธครูบาอาจารย์ดังๆอยู่ตรงนั้นหลวงปู่มั่นหลวงปู่ฝั้นอาจารย์วันเต็ม ศาสนาคริสต์ มากอันดับหนึ่งของประเทศไทย63เขตนิสสัง มีหมดทุกอย่าง ที่อาตมาอยู่เป็นเขตย่อ ผู้ไทย กะเลิงย่อย ลาว ลาวน่ะส่วนมากก็เป็นลาวเมืองอุบลเฮาพีละเมืองอุดร ปนกันสัมปปีหุบผึกกันเนี่ยหัน มาเห็นพี่น้องบ้านน้องยาวเนี่ยโอ้ยดีใจน้ำตาไหลนะ ไกลกันปาน โอ้ยเอิ้นหากันบ่เห็นฝุ่น กับบ้านอาตมา ถ้าจะมาจัดอบรมอย่างนี้ เฮ็ดบ่ได้ คันพระบ่หลาย ที่บ้านอาตมาเนี่ยฟางเส้นเดียว ก็มีแต่พระแต่เณรขนมา คูดห้องน้ำห้องทา เพื่อจะให้พี่น้องปฏิบัติธรรมมีแต่พระแต่เณร ฟื้นด้นเดียวก็มีแต่พระแต่เณรเฮ็ด บ่จักความสะอ่อนน้ำข้าเจ้าข้าเจ้าเป็นขอก บ่คือที่เฮา แต่มาเห็นพี่น้องบ้านขามใหญ่บ้านน้องยาวนี่ คือว่าปีหน้าบ่มาอีก มันดีเบิดแล้ว จักสิมาเฮ็ดหยัง ก็สิขออยู่น้ำหย่อน้ำย่อยน้ำกระเลิ่งน้ำหมดนั่นละทุกๆอย่างๆเทื่อสิเฮ็ดให้เขาเจ้าได้บุญ อีดูตนศาสตร์เขาเจ้า พระสงฆ์องค์เจ้าก็เยอะถ้าไปถามในบ้าน ไปถามหลดยังคู่มีพระหลายปันไดอยู่บ้านเจ้า อยู่วัดป่ามีหลายปันไดจักเขาเจ้าสิว่า หลายโพดยังคู่เหลืองเออเฮอเขาว่าเนี่ย ไปบิณฑบาตเหลืองเออเฮอ ยาบยาบปานหมูไก่บ่จัก เขาจะไม่รู้และไม่ค่อยจะสนใจดอกพี่น้อง วันธรรมดาคนมาจังหันวันซ้อน นอกจากคนที่อื่นมา พระเณร40 50 30เมื่อ 2-3 ปีก่อนเนี่ยอาตมานับทุกวัน ปกติ6 คนครึ่ง6 คนเข่งกับเด็กน้อยๆ มันบ่ทันได้เต็มคนมันยังหน่อยอยู่ ถ้าอย่างเก่งสุด11 คนครึ่ง แต่เดี๋ยวนี้ก็อาศัยคนที่อื่นนั่นเยอะ พระสงฆ์องค์เจ้าเจริญสมาธิภาวนาอยู่ที่วัดก็ตื่นตีสองอย่างนี้ทุกวัน มีงานหรือไม่มีงานพระสงฆ์ก็ตื่นมานั่งสมาธิตีสอง แบกปืนเธอเล่อเธอเล่อโค้มติดหน้าผาก เลาะอยู่น้ำเลาะวัดนั่นยิง แต่กระผัดดีแนวหนึ่ง นกหนูปูปีกในวัดท่านรู้จักกระผัดดีอยู่ได้ข้าเจ้าบ่มาวัด นกยาคูได้หันว่าซั่นอย่าไปยิงได้บาป ที่วัดอาตมานกยูงเป็นฝูงๆอยากไล่ เสียงห้องสนั่นเขามาฟังเทศน์อยากไล่เสียงนกยูงเฮาคือหมานี่ยังขึ้น นกยูงนกกาเหว่านกเขานกเอี้ยงสารพัดนกแต่ถ้าเขารู้จักว่านกยาคู คันว่าไม่นกยาคูตายเบิด วันโกนวันพระ มหาชนไปนั่งสมาธิจากต่างจังหวัด หน้าพรรษาพี่น้องเดินทางจากกรุงเทพจากระยองจากแปดริ้วสะเซิงเซา วันที่14ค่ำนั่งรถบัสไป กรุงเทพบ้านแพง15ค่ำตอนเช้าไปลงปากทางเข้าไปวัดไปจำศีล คนนั่งจำศีลในวันโกนวันพระตีหนึ่งตีสอง ตัวนี้ตื่นมา มาเอาบุญต่อบุญ เอาบุญเก่ามาต่อเอาบุญใหม่มานั่งสมาธิต่อบุญ ข้าเจ้าก็ตื่นดึกคือกัน ตื่นแต่ตีหนึ่งตีสองคือกันมาต่อเอาบาป ไปต่อบาป โค้มติดหน้าผากเพ้อเวอเพ้อเวอซองผลซองที่ ซึ่งนี่นั่งสมาธิอยู่นี่ไกลกันประมาณสัก100 เมตร200 เมตรเสียงปืนตั้ง เจ้านั่งอยู่หันเจ้า ยิง ยิงอย่างยิงกบยิงเขียดยิงปูยิงปลาแงนกันต้องฝ่าเห็นนกยิงนกขันบ่แม่นนกวัด ขันโตได้อย่างยิงบ่แม่นนกวัดดอกตัวนี้จื้อบ่ได้ปืนดอก ข้าเจ้าก็ตื่นดึกคือกัน ตื่นแต่ตีหนึ่งตีสองคือกันแต่ตื่นมาทำบาป ที่วัดอาตมามีนกเขาเยอะ แต่ก่อนไม่มีดอกอาตมาไปอยู่ตรงนั้นไปเห็นไปขังไว้เทศปันฟังว่ามันสิบาปเขาจะเอามาถวายปล่อย เดี๋ยวนี้ออกลูกออกเต่าไล่ ชาวบ้านนั้นเขารู้ไปบิณฑบาตร้องอยู่ในตีนบ้านนกยาคูเด้ แต่คนบ้านอื่น มาต่อ เห็นนกเขาหลาย อาตมาเดินออกไปข้างนอกในสวนมันมาเกาะในหัวเกาะในไหล่ นกเขามันลึก มันสิลึงมันสิว่าคือหมู่คือพวกคือพ่อคือแม่มันนี่ล่ะบ่ตีบ่ขา มันคุ้นเคยถ้าเราจากไปนานๆเหมือนมันคิดถึงบินลงมาตอนหนาห้องใส่กู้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 เขินบาเขินหัว คอยปัดไหวบ่ให้มันง่อยบางเถื่อก็จับมาปล่อยไม้เบิ่งลบขึ้น วันหนึ่งอาตมาเห็นคนคนหนึ่งแกไปต่อนก ใส่นาฬิกาภูมิฐาน อาตมาก็ย่องไปดูขี่มอเตอร์ไซค์มา มาแต่ไสพ่อใหญ่มาแต่โน้นนครพนม เบื้องที่เราขี่รถขวมจังหวัดไปต่อนกเขาเพิ่นเอาบาปไปหาต่อบาป มื้อนี้ วันเสาร์วันอาทิตย์ พอออกคือมาไก่แท้บ่อยู่บ้านเที่ยวจังสันจังซี่ ผมเป็นครูว่าซั่น วันหยุดก็มาต่อนก ปาดโธ่มันแสบแท้บ่นกเขาตัวน้อยๆนี่ คือบ่ซื้อเอาเงินเดือนมีอยู่ซื้อนั่นซื้อนี่เขามาขายในตลาด คือสิแม่นมันบ่แสบคือซุ่มมันเถิกพะเนียด บ่แสบคือซุ่มมันเถิกซิ่ง อาตมาว่ามันไม่คุ้มกันเลยที่นั่งรถขี่รถมาต่อนก ไกลๆก็เลยบอกว่าตรงนี้นกวัดนะมันสูญพันธุ์ไปแล้วมันอาศัยพระสงฆ์องค์เจ้ามันจึงอยู่ชาวบ้านนี้ถ้าเขารู้เขาสิดาเจ้าเด้เขาเสียหายเขาซอยกันหักกันแพงเจ้าอย่าเฮ็ดจังสันเด้อไปต่อบันใหม่ไป แกก็นี้ มีเจ้าคนบ้านอื่นจังหวัดอื่นมาต่อ ต่อมาต่อเอาบาปหลายมันก็เลยได้บาป หมอหนึ่งเป็นคู่คือว่าจังหวัดนครพนมไปต่อแต่นกเขา มือหนึ่งวันเสาร์วันอาทิตย์ไปต่อ บ่มาบ้านได้บ้านในคำแล้ว ลูกเต้าพี่น้องพวกเมียก็พากันไปตามหา หาใส่ก็บ่เห็นนกเขาจังได๋สิเข้าพะเนียดมันมืดแล้วมันเศร้าหากิน หาไปหามาก็เห็นแต่รถมอเตอร์ไซค์แต่ตัวคนไม่เห็นไปเรียกหาไปตีกลอเคาะไม้เรียกพี่เรียกน้องชาวบ้านมาช่วยหา หาบ่เห็น พ้น 3-4 มื้อพ้น ข้าเจ้าไปให้ไปหน้าเล่มเหม็น ไปเบิ่งพูน เพิ่นนอนฟ้อนยะยะอยู่ในน้ำสาง เพิ่นตกน้ำสาง มัวแต่หาตอนนกเขาตากระจ้องถือพะเนียด เข้าไปในเหล่าบาดนี้น้ำสางห่าง หญ้าค่าผัดปกไว้ตัวยางยางผัดทวนลงไปในหัน ตายทั้งนกเขาทั้งเจ้าของเลยขึ้นบ่ได้ น้ำก็ลึกไม่มีอะไรที่จะให้ปีนป่ายขึ้นมา ดีอยู่หันเล่าคือสิทรมานหลายเติบ เอาบาปไปต่อบาป เป็นเจ้าเป็นนายเป็นครูบาอาจารย์มีบุญแล้ว เงินเดือนเขาก็มีให้จะซื้ออยู่ซื้อกินบ่พอแต่เอาบุญไปต่อบาปคนนี้เลยได้บาปไว้บ่แม่นเอาบาปไปต่อบาปเอาบุญไปต่อบาป อาตมาเฝ้าสังเกตว่าโอ้คนเราเนี่ย ซุ่มหนึ่งเอาบุญมาต่อบุญอย่างพี่น้องทั้งหลายมาต่อเอาบุญ มาต่อเอาบุญเอาบุญเก่ามาต่อเอาบุญใหม่แม้จะร่ำรวยหนียศถาเป็นยาจก สกปรก เหมือนจันทาน ผาสุกในดวงมารมาขอทานเล่นเย็นหัวใจ บางคนมีเงินหลายล้านมานอนกับดินกินกับ ใต้ต้นไม้อยู่ที่นี่ เพื่อจะเอาบุญเก่ามาต่อเอาบุญใหม่ด้วยทานด้วยศีลด้วยสมาธิด้วยภาวนา แต่บางคนมีบุญแล้วก็ลืมตัว เอาบุญเก่าไปต่อเอาบาปใหม่เลยได้บาปไว ทีนี้ก็อยากจะฝากท่านทั้งหลายพี่น้องทั้งหลายทุกคนคงจะเคยได้กิน เป็นเคราะห์ว่าสั่น ลางคนว่าเป็นเคราะห์เป็นเข็นแล้วพากันไปเสียเคราะห์ ถือโท่งหนางัวเฮ็ดโท่งหนางัวขึ้นใส่เข่าดำเข่าแดงไปเอิ้นพ่อใหญ่ทิศพ่อใหญ่จานเสียเคราะห์หมอหนึ่งห้อง หมอหนึ่งห้องมาออกลูกใส่เฮือนหนูกัดผ่า ห้วยเกือกขี่สีเพิ่นทางว่าไปดอกแนวเพิ่นสิเป็นเคราะห์ แล้วก็ไป เอิ้นพ่อใหญ่ทิศพ่อใหญ่จาน มาเสียเคราะห์ เล่าเสียเคราะห์ง่าย ผ่าผาดบาถือหนังสือกล้องมา ไหว้พระอย่างดีตั้งนะโมหาพระพุทธเจ้าอิติปิโสสวากขาโตสุปฏิปันโนเรียบร้อย ยันทุนิมิตังขึ้น เสด็จสุนันโตโพนโตเยเทวาปรมาอินทาพมมาตุลาเทวดาเจ้าทั้งหลายจงมาหับเอายังคันเพิงคันเทียนเจ้าเสือเจ้าพาเจ้าโศกเจ้าซาตา แจดวานเขา ตกแตกใส่หันเขาดำเขาแดง อันนั้นจะสุหลงไปเสียน้ำข้าเจ้าเด้อ แต่เฮามาเอาบุญให้ฉลาด มาฟังเทศน์ฟังธรรมเคราะห์ไม่ได้อยู่ตรงนั้น ไม่ได้อยู่ที่หนูกัดผ้าหมาออกลูกบนเรือน เคราะห์ไม่ได้อยู่ที่เสาเรือนไม่ได้อยู่ที่บันไดบ้านบ่ได้อยู่น้ำหมอนึ่ง แต่เคราะห์อยู่ในใจ พระพุทธเจ้าของเราท่านกล่าวว่าเมื่อคนพาล เกิดมาเป็นคน พ้นจากนรกพ้นจากสัตว์เกิดมาเป็นคนจันทานยากไร้ขัดสน เขาก็วนสู่กรรมอันลามกจะประกอบคุณงามความดีก็อ้างแต่ความยากจน เฮ้ยสิไปจังหันได้จังใดข่อยทุกข์ข่อยยาก สิไปนั่งสมาธิรับหูรับตาได้บ่ ข่อยบ่มีอยู่มีกินข่อยต้องไปหาอยู่หากิน กลางค่ำบ่ได้ยืนกลางคืนบ่ได้อยู่ขาวันพระได้เท่าใดแหงได้บุญเขาเจ้าซื้อไปจังหันว่าซั่น มื้อนั้นแหงเสียได้บุญ เอาแต่ความยากจนนี่มาเป็นเครื่องอ้าง ก็วนไปสู่กรรมบาปกรรมลามกดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นักเลงการพนัน สูญเสียการพนันพ่ายแพ้เป็นเคราะห์อันใหญ่หลวง เสียบ้าน เสียไร่เสียนาสูญเสียทรัพย์สมบัติเพราะพ่ายแพ้การพนัน เสียลูกเสียเมียหมดเนื้อหมดตัวนั้นเป็นความเคราะห์ร้ายของนักเลงการพนัน แต่ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเคราะห์ร้ายที่เสียบ้านเสียช่องเสียไร่เสียนาเสียเงินเสียทองเสียลูกเสียเมียนั้นยังไม่เคราะห์ร้ายเท่ากับ คนพาล ที่เกิดมาเป็นมนุษย์ในโลกนี้แล้ว ตาก็ไม่บอดหูก็ไม่หนวกเกิดมาพบแผ่นดินอันประเสริฐพบศาสนาพบผู้แนะนำพร่ำสอนมีตาก็เหมือนตาบอดไม่มองดูสิ่งที่ดีที่งามมีหูก็เหมือนหูหนวกไม่ฟัง มีจิตใจก็มืดบอดเป็นมิจฉาทิฏฐิอยู่ในใจเช่นนั้น มหันตโลกาลิขโหพาเลหิ กายทุจริตตังวจีทุจริตตังมโนทุจริตตังการิตวาภิกษุทั้งหลายที่แท้เคราะห์ร้ายอันใหญ่หลวงของคนพาลนั้นแหละคือเคราะห์ร้ายที่คนพาลเกิดมาแล้ว กระทำกรรมชั่วด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจเห็นความผิดเป็นความชอบเห็นชั่วเป็นเห็นความชั่วเป็นความดีเห็นกงจักรเป็นดอกบัวเห็นหางเป็นหัวเห็นชั่วเป็นดีกระทำผิดกระทำชั่วด้วยกายวาจาใจ นั่นแหละคือเคราะห์ร้ายอันใหญ่หลวงของคนพาลซึ่งไม่มีเคราะห์อื่นใดยิ่งกว่า